ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณค่ำคืนวันนี้ ผู้พูดเองก็ผุดขึ้นมาในใจ ของคำอวยพร คำว่ามั่งมี มั่งมีสีสุขเนี่ยบางที เรา ได้ยินได้ฟังกันมาเนิ่นนาน และสิ่งที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจ ในเรื่องความมั่งมี มันต้องแบ่งเป็นสองทาง ถ้าเราจะยกถึงเรื่องความสบายกายสบายใจ อย่างนี้ก็เรียกว่าความมั่งมี เรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่อง ปัจจัยสี่ภายนอก แต่เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นสัจธรรม ในความจริงว่าถ้าหากบุคคล ทั้งหลายหรือพุทธบริษัทสี่ ก็ดีเนี่ย เราขนขวายดิ้นรนกันทุรนทุรายต่างๆนานา ก็เป็นเหตุของความต้องการให้เกิดความสบายกายแล้วก็สบายใจ นั่นคือเป้าหมายของความ เป็นจริงของทุกรูปทุกนามทุกคู่ทุกคน แต่นี้เนื่องจากความเข้าใจผิด ของพวกเราพุทธบริษัทสี่ ทั้งหลายที่ใช้ชีวิตณปัจจุบัน เราก็มาคำนึงถึงเรื่อง วัตถุภายนอก โดยการคาดหวังว่าจะทำให้เรานั้น มีความสุขคือความสบายกายและก็สบายใจ แต่เท่าที่เราแตะต้องแล้วก็ เกี่ยวข้องในสังคมทั่วไป เราก็จะได้พบได้เจอสิ่งที่ การค้นคว้าปัจจัยสี่ภายนอก ขณะที่เรายังมีความคาดหวังและก็ยังมีไหลลินด้วย ปัจจัยสี่เข้ามาให้เราได้แตะต้องได้เสพกัน ก็ยังมีความรู้สึก แอบพึงพอใจเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สิ่งที่มีความไม่สบายใจขณะที่ เกี่ยวข้องเหล่านี้ก็ยังเห็นกันอยู่ว่าเกิดความไม่สบายใจ นะด้วยเหตุจากการที่มีการคาดหวังมีการเสี่ยงมีการ ลงทุนต่างๆก็ดี และจิตใจก็ยังวิตกจริตกังวลใช่ไหมครับนี่คือเหตุของการที่ คาดหวังกับสิ่งที่เป็นอนาคตว่าเรานั้นจะมี ปัจจัยสี่นะครับและทำให้เรามีความสุขกายสุขใจ ใช่ไหมแต่เห็นว่า หลายท่านหลายคน ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางที่สั่งสมปัจจัยสี่ไว้ พร้อมที่จะเอามาชดใช้ สิ่งที่ปรารถนา แต่เท่าที่เราได้เห็นกันก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสิ่งที่เหตุของปัจจัยสี่ได้มา สั่งสมมาเนิ่นนานพอถึงบั้นปลายชีวิตหรือช่วงที่เรา ต้องใช้ชีวิตลำบาก ทางร่างกาย ด้วยเหตุอุปสรรคต่างๆเช่นร่างกายไม่ดี เจ็บไข้ไม่สบาย เสื่อมโทรมบกพร่อง ต่างๆนานาเหล่านี้ เราก็จะเห็นกันนะครับว่าความไม่สบายใจก็ท่วมท้นเข้ามาควบคู่กับกายที่ทุกขเวทนา ทั้งๆที่มี ความมั่งคั่งด้วยวัตถุปัจจัยสี่ท่วมท้น ก็ตาม นะเห็นความ ไม่ เสมอเหมือนหรือคาดหวังนั้นผิดหวังไปนะครับ ใช่ไหมก็เห็นความรันทดหดหู่ หลายท่านหลายคนก็ถึงขนาดทำร้ายชีวิตตัวเองก็มีมากมายทีเดียว เพราะนั้นผู้พูดเองที่ต้องหยิบเรื่องราวของคำให้พร คำว่ามั่งมีเหล่านี้ ก็ต้องมาแปลความหมายกันนะครับว่าการที่ เราจะให้พรลูกหลานก็ดี ให้พรตัวเองก็ดีนะครับ จะต้องคำนึงเสมอว่าเราจะกำหนดความสบายกายสบายใจ เป็นหัวข้อหลักหัวข้อใหญ่ๆอย่างนี้ ความหมายของความว่ามั่งมีนั้น ก็เป็นผลของความพอดีทำให้เกิดความสบายกายสบายใจ นะครับร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี นะครับจิตใจก็แจ่มใสเบิกบาน ปราศจากความอาฆาตพยาบาทปราศจากความอยากได้อยากมี นะอยากเป็นผู้ชนะต่างๆเหล่านี้ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เก็บรักษาหรือน่า นำมาไต่ตองทบทวน เพื่อให้เราได้รู้ว่าชีวิตเรา จะเดิน ชีวิตด้วยความสุขณปัจจุบันกาลนะครับ แต่การที่เราได้พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงจะทำกันได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าเรา คิดจะแก้ไขและก็สู่การกระทำนั้น ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงนะครับ เรายิ่งเรียนรู้ความไม่เที่ยงในพระธรรมคำสอนเนี่ยก็จะทำให้เรา ยอมรับความเป็นจริงด้วย แล้วก็จะเกิดความสบายใจด้วย นะครับก็เกิดความ คล่องตัวในการใช้ชีวิตด้วยปัจจัยสี่ด้วย แล้วก็มีระเบียบวินัย ไม่คั่งค้างจิตใจไม่ได้หมกมุ่นเศร้าหมอง นะทำการแข่งขันทะเยอทะยานมากเกินความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายต่างๆที่เราได้หยิบ มาพูดจากันในเรื่องความมั่งมีนั้น ก็มีปริศนานะครับถ้าเราไม่ทำการแก้ไขสิ่งที่เราจะได้พบได้เจอ คำว่ามั่งมี วัตถุภายนอกมากๆนะแล้วก็ได้มาตามที่ปรารถนาแล้ว ก็ไม่มีโอกาสจะสบายใจและก็สบายกาย นะครับเพราะเมื่อเราก้าวถึงวันหนึ่งเนี่ยการล่มสลายก็มาถึงเช่นร่างกาย ก็เสื่อมโทรมเสื่อมถอย นะครับไปสู่ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจริงๆทุกรูปทุกนาม ใช่ไหมการที่ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผู้จะดู บรรพบุรุษเราเนี่ยปู่ย่าตายายของเรา ที่ใช้ชีวิตสมัยอดีตนั้น เราจะเห็นว่าท่านมีความสบายกายแล้วก็สบายใจ นะครับไม่ได้เหมือนสังคมยุคใหม่ๆปัจจุบันนี้เราเห็นว่ามีการ เรียกแข่งขันเรื่องวัตถุปัจจัยภายนอก นำหน้าแล้วก็ขาดเหตุผล ในเรื่องของความสุขไปนะครับ ถ้าเราจะให้ ชีวิตในสังคมของเรามีความสุข แล้วก็มีความสามัคคีด้วย มีความพอดีด้วยนะครับ ก็เพียงแค่ให้เกิดความสบายกายสบายใจ แล้วก็พร้อมกับดำเนินชีวิต ตามจริตนิสัยของแต่ละบุคคล นะครับ ข้อสำคัญเนี่ยต้องหยิบเรื่อง การป้องกันตัว เพื่อจะเดินทางสู่ความ สบายใจนั้นก็จะต้องรักษาศีล ก็คือการละชั่วสร้างกรรมที่ดีนะครับไม่ทำร้ายตนเอง แล้วก็ทำร้ายผู้อื่น นะครับ นี่คือเป็นพื้นฐานแรก ของการที่จะนำสู่ความสบายกายแล้วก็สบายใจ ท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลาย นะครับ จากที่เราได้น้อมดูหมู่คณะพวกเรา กัลยาณมิตรกันเนี่ยนะครับที่มี ใช้ชีวิตอยู่ต่างจันทบุรี นะครับ แถวระยองเนี่ยเราก็จะมีพรรคพวกญาติพี่น้องสังคมต่างๆใช้ชีวิตนะมีความ สบายใจในเรื่อง ชีวิตที่ไม่ โลดโผนต่อความอยากมีอยากเป็นนะครับ แต่ก็เกิดความพอดีนะครับก็มีที่พักอาศัยมีสวน พืชผักผลไม้รากไม้ ปัจจัยสี่ที่สำหรับบริโภค หรือจากบริโภคก็จำหน่ายนะครับ มีคณะต่างๆที่เรามักคุ้นกัน ก็ได้พูดจากันเหมือนกันนะครับว่าการที่เราใช้ชีวิตถึงจุดบั้นปลายชีวิตนั้น เราก็จะมีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิต อย่างมีเหตุมีผล ไม่แข่งขันกับสิ่งที่เป็น ปัจจัยสี่ภายนอก นี่แหละครับที่เราน้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรมต่างๆเอามาใช้ชีวิตเรา และเราก็จะเห็นว่า พอถึงบั้นปลายชีวิต นะครับยังไม่ได้ปลายมาก เพียงแค่วัยเกษียณเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเรามีความ ตั้งมั่นที่จะใช้ชีวิตของเรา แล้วก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่ต้นนะครับสู่ท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายนะครับ ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบานแจ่มใส และพิจารณาความไม่เที่ยงอยู่เป็นเนืองๆนะครับ นี่ทำให้ ผู้พูดเองก็ต้องหยิบเรื่องราว เหล่านี้นำมาเสวนากัน เนื่องจากผู้พูดเองเนี่ยน้อมถึงปู่ย่าตายายเก่าๆที่ท่าน ทำไมท่านนั่งจักตอกนะครับ อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะยาม เช้าเสร็จภารกิจต่างๆท่านก็มานั่งจักตอก ใช้มีดเนี่ยกรีดตอกแล้วก็ เหลาตอก นะเหลาตอกเหลาไม้ฝาดเนี่ยนะครับ นะดูนั่งอยู่อย่างนั้นนะเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันการ นะครับถึงเวลารับประทานก็ไปรับประทาน แล้วก็มีการเคลื่อนไหว เก็บ สิ่งต่างๆที่ของใช้ของที่ ประกอบอาหารบริโภคก็ดีก็จะมีการ เคลื่อนไหวร่างกายให้มีการ พัฒนาการ แล้วก็มีความสุขณปัจจุบันการนะครับ มีเรื่องราวต่างๆก็ให้กำลังใจ นะครับ ลูกๆหลานๆที่ไปมาพบปะเล่นต่างๆนะครับ จะเห็นว่าโบราณ นะครับ ลูกหลานจะเล่นดินกันนะครับเล่น ปั้นลูกกระสุนบ้างปั้นตัว สัตว์ต่างๆที่อยู่ใช้ดินเหนียวนี่แหละครับเอามาปั้น แล้วก็มีเล่นกีฬากันสนุกสนาน นะครับมีร้องรำทำเพลงประเพณีไทยโบราณเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยความอยู่กับปัจจุบันการ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวของความทะยานไปสู่การแข่งขันใดๆ นะครับเราพร้อมที่จะมีความตั้งมั่น ติดตามหรือเลียนแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในการดำรงชีพและใช้ชีวิต นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยสำคัญมาก อารมณ์ที่ออกมาเนี่ยจะเห็นว่า มีความพอดีนะครับ นะการใช้ชีวิตก็เรียบง่ายนะครับอาหารบริโภคก็พอสมควรมีคุณประโยชน์ แค่นั้นเองนะครับ นะชีวิตการที่ ผู้พูดเองไม่ใช่ไปตัดรอนหรือทำให้พวกเรานั้น หมดกำลังใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่น แต่ผู้พูดเองเนี่ยหยิบในพระธรรม คำสอนเนี่ยเอามาให้เราได้ ศึกษาแล้วก็พัฒนากัน ถ้าเราศึกษาพระธรรมแล้วเราจะเป็นผู้ที่มี ความขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีความ มีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ กำหนดระลึกระวังก็คือไม่ทำร้ายตนเองแล้วก็สังคม เห็นไหม และการเจริญเนี่ยก็เจริญจากการที่เรา ระลึกกระทำปฏิบัติธรรมก็จะมีเหตุ มีผลในเรื่อง การใช้ชีวิตอย่างพอดีพอเพียงนะครับ และจะเห็นรอยยิ้มที่เบิกบานนะครับ กำลังกายก็เคลื่อนไหว นะครับแล้วก็สู่การ รู้สึกตัว ที่จะใช้ชีวิตแต่ละหน้าที่ นะตื่นนอนมาก็เคลื่อนไหวร่างกาย ล้างหน้าแปรงฟันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบอาหารแต่อาหารยุคใหม่ๆเนี่ยจะแตกต่างกับยุคโบราณนะไม่ต้องไป หาฟืนหา ถ่านนะเอามา จุดแล้วก็มาทำการปรุงอาหารกัน ไอ้เหล่านี้ ก็หายไปเพราะนั้นอะไรที่มีศิลปะ ของการใช้ชีวิต ยุคปัจจุบันและก็ยุคอดีตนั้น เราจะเห็นว่ายุคอดีตมีศิลปะในการที่จะเห็น ลูกหลานมาช่วย การปรุงอาหาร นะครับ จะเป็นอาหารหวานคาวก็ดีนะจะเป็นกิจกรรมทำขนมก็ดีเนี่ย เด็กๆก็จะมาลุมล้อมนะครับ นะ อาหารรุ่นเก่าเนี่ยก็ไม่ได้มี การปรุงแต่งรสชาติมากนะแต่มีความรู้สึก กิจกรรมร่วมนะของสังคมเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกๆหลานๆก็มานั่ง นะเด็ดหอมเด็ดกระเทียม เด็ดผักกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยกันหั่นในนู่นหั่นในนี่ ล้างถ้วยล้างชามเนี่ยก็จะมีกิจกรรม ทำให้มีเรื่องราวของความสุขทางใจนะครับ นะสมัยอดีตเนี่ยเราก็มีโอกาสได้พูดจากันเหมือนกันนะครับว่าการที่เราใช้ชีวิตยุคใหม่ กับยุคอดีตนั้น เราจะเห็นว่าการที่เราน้อมยามว่างๆเราจะคิดถึงบุคคลนั้น คนนี้ที่เรามีโอกาส นะเติมความสุขให้กันและกัน จากความบริสุทธิ์ใจนะครับ นะรอยยิ้มแล้วก็การหยิบยื่น การบอกกล่าวชี้นำ ให้ชีวิตนั้น มีความเขาเรียกว่าสุขร่วมกัน นะนั่นจะเล่นกีฬาก็ดีเนี่ย ก็เล่นกันไปก็ร่าเริงแจ่มใสนะสมัยอดีต สมัยปัจจุบันก็มีเกมนะมีเล่นเกมที่เรื่องการเป็นผู้ชนะ ซ่อนเร้นกัน นะครับ อันนี้เราต้องพูดตามความรู้สึกที่เป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสัตว์โลกทั้งหลาย เราจะต้องคำนึง หลัก ที่คำให้พรเนี่ยของสังคมเนี่ย บอกมั่งมี ใช้คำว่ามั่งมีเนี่ยเราต้องแปลความหมาย มั่งมีเนี่ยจะต้องน้อม ความทางกายที่สบายกายและสบายใจเนี่ยเป็นเรื่อง ต้องคำนึงอย่างยิ่ง นะถ้าหากว่าเราไปคำนึงถึงวัตถุเมื่อใด เราก็จะเริ่มทุกข์ใจเรื่อยไปนะครับทุกข์มากทุกข์น้อยกังวลวิตกจริต นะครับจะได้ตามนั้นหรือไม่จะต้องสูญเสียหรือเปล่า ทำแล้วจะเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าทุกข์การปรุงแต่งทางใจ นั่นหมายถึงเรื่องที่เรา ถ้าไม่ศึกษาเรื่องราวของศีลสมาธิปัญญาแล้ว เราจะไม่สามารถจะแก้ไขจิตใจที่มีสภาพ คาดหวังกับอนาคตได้อย่างนี้นะครับฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย มี ความสำคัญและก็จำเป็นมาก ที่เราจะต้อง มาหยิบยกเรื่องราวต่างๆ ของการที่เราดำเนินชีวิตกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังไปตามสภาพความหมายต่างๆในกระแสโลก และในกระแสธรรมนะครับ กระแสโลกเนี่ยไม่พบไม่เจอนะครับว่าจะสู่การสบายกายสบายใจเนี่ยไม่เจอแน่นอน ชีวิตมนุษย์เราทั้งหลาย ถ้าเราเข้าไปในวงในใกล้ๆเนี่ย แต่ละบุคคลก็ดีแต่ละครอบครัว แต่ละในองค์กรต่างๆเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือความอิจฉาริษยากันนะครับ การปรุงแต่งในเรื่อง ข้างเดียวก็มีมากมายนะครับ วันนี้ฝ่ายหนึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ปรุงแต่งกันไปนี่แหละครับคือเขาเรียก เป็นวิถีกระแสโลก แล้วก็ที่โบราณเขากล่าวคำว่านินทากาเล นั่นแหละครับที่เราเห็นว่าเขาเรียกว่าการปรุงแต่ง บุคคลอื่นแล้วก็มาพูดจากันทำให้ เกิดความ พอใจกับการที่ได้นินทากาเลก็มีมากมายทีเดียวนะครับ กระแสโลกก็เป็นไปตามกระแสโลก ใช่ไหมความสุขเหมือนกันในการที่ กล่าวถึงบุคคลอื่นนะดีมั่งเลวมั่ง นะแต่ความจริงถ้าหากว่าเรา ฝักใฝ่ตามความจริงแล้ว เราต้องน้อมถึงตัวเราเองนะฮะแล้วก็เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงตรงไหนหนอ ความไม่เที่ยงเนี่ยทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินเราได้มีการปรุงแต่งจากความนึกคิด ต่างๆนั้น เราก็พอจะสามารถเหมือนกันที่เราจะต้อง รู้ว่าสิ่งนั้น นะมันเป็นเรื่องสัจธรรม เป็นเรื่องความไม่เที่ยงนะครับ ที่ยึดถือยึดครองไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยสำคัญนะที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่ เราจะต้องคำนึงเสมอว่าชีวิต ของเราที่จะให้ความสุขตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็ท่ามกลางสู่บั้นปลายนั้น เราจะต้องคำนึงถึงหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาไว้เป็นนิดๆนะครับเป็นเนืองไว้เลยว่าต่อเนื่อง ประคับประคองรักษาตัวเราเองนะครับให้มีความสุขณปัจจุบัน ใช่ไหมถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตเราจะเอียงดูโบราณโบราณควบคู่กับการใช้ชีวิตจริง เราก็จะดูสิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเข้าโรงพยาบาลกันมากมาย นั่นหมายถึงร่างกายนั้นมีทุกข์ นะร่างกายนั้นไม่มีความสุขทางกาย แล้วก็มีผลให้เกิดใจนั้นเป็นทุกข์ตามไปด้วย ใช่ไหมเพราะสิ่งเหล่านี้ได้เห็นกันนะตามโรงพยาบาลก็ดีตามสถานที่รักษาต่างๆจะเห็นว่ามีแต่เรื่อง แก่เฒ่าก็ดีหรือเรื่องราวที่ร่างกายเสื่อมถอยก็ดี ก็จะเห็นนะครับว่ามีการเศร้าหมอง คาดหวังรอคอย ว่าเราจะสบายกายสบายใจเมื่อใด นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็มากมายในยุคปัจจุบัน ซึ่งยุคปัจจุบันเราก็เห็นสถานที่บำบัดการแก้ไขทางกายก็มีมากมายนะครับแล้วก็ทันสมัยมาก ใช่ไหมทั้งที่ เราก็เห็นนะวิทยาศาสตร์ก็ดีทางการแพทย์ก็ดี สามารถที่จะปกป้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บกันได้ ทำให้เกิดความบรรเทาความทุกข์ทางใจกันได้ระดับหนึ่งแล้วก็เป็นระยะระยะ นะครับแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าบางท่านก็ต้องไปนอน ติดเตียงใช่ไหมจะเห็นไหมว่าเวทนาขึ้น แต่ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามเนี่ยถ้ามีการฝึกฝนอบรม ตัวเองเรื่องการภาวนาเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน เรื่องการที่อยู่กับตัวเราเองด้วยการมีสติเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิต เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย นั่นหมายถึงบุคคลนั้น มีความสุขขณะที่ร่างกายมีทุกขเวทนาเห็นไหม นี่แหละครับ มีความสำคัญนะที่จะต้องหยิบมา พูดจากันในเรื่อง นะความ สุขกายสุขใจเนี่ยมีผล อันงดงามอันดีมากตั้งแต่อดีตนะครับ จนกระทั่ง มีการเพิกเฉยปล่อยปละละเลยกัน ไม่ได้นำสู่ความรักความสามัคคี หันหน้าปรึกษาหารือ ในการพัฒนากายวาจา แล้วก็ใจตัวเราเองนะครับ ถ้าเรามีโอกาสในการที่จะพัฒนากายวาจาใจ ของเราเองอย่างนี้ เราก็จะสามารถนะคลี่คลาย ความทุกข์ที่เกิดจากกายแล้วก็เป็นผลทำให้ จิตใจของเรานั้นร่วมเป็นทุกข์ไปด้วย ใช่ไหม อย่างเหตุการณ์ต่างๆผู้พูดเองเคลื่อนไหว จากจุดหนึ่งเนี่ยจากจังหวัดหนึ่งมาจังหวัดหนึ่งเนี่ยวันนี้ ก็จะเห็นสิ่งรอบข้างนะครับ อากาศก็ดี สิ่งที่ ขาดแคลนต่อการจัดซื้อจัดหาอาหารบริโภคก็ดี เหล่านี้นะครับที่เราต้องมาน้อมถึงธรรมชาติสัจธรรม ที่เรานั้นจะต้องทำภารกิจหน้าที่ ในการที่จะต้องขับรถจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งด้วยตัวเราเองอย่างนี้ เราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม คนยุคใหม่มีสภาพคล่องกันมาก มีรถลาพาหนะมีการเคลื่อนไหว แต่สิ่งที่บกพร่องไปก็คือเรื่อง ความสุขที่เกิดจากความพอดี นะฮะ ก็จะเห็นคู่คนรถลามากมายนะครับ แล้วก็เกิดการช่วงชิงมีการแข่งขันต่างๆนานากันอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ไม่เรียกว่าความ มั่งมีนะเพราะมันเกิดจากอะไรมีทุกขเวทนานะครับ ลุมเล้ากันไป นะคนนั้นก็ป่วยคนนี้ก็เจ็บคนนั้นก็อยากไปพบแพทย์คนนั้นก็แพทย์จะไม่มา โวยวายกันก็มีเหมือนกันใช่ไหม นั่นหมายถึงเราไม่ได้รับความเป็นจริงกันเพราะนั้น ในพระธรรมคำสอนเนี่ยจึงได้เน้นเหลือเกิน ในการที่เราจะทำ ปัจจุบันการของตัวเรา โดยการมีสติรู้จักร่างกายที่เราใช้ชีวิต จนคุ้นจนเคยอย่างนี้ นะครับก็ทำให้เราแปลความหมาย นะครับความสุขกายสุขใจเนี่ย นะ เข้าใจกันด้วยความเป็นจริงได้นะครับ ก็พอสมควรก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่อง ความมั่งมีแล้วก็ จริงๆแล้วเขาบอกว่ามั่งมีสีสุขนะฮะ แต่ผู้พูดใช้คำว่ามั่งมีเนี่ยจะแยกได้สองทางนะครับ ความมั่งมีวัตถุปัจจัยสี่ภายนอกบั้นปลายเฉา แต่ถ้าหากว่า มีความ มั่งมีภายใน เราก็จะมีความล่าเริงแจ่มใสมีสติ ที่จะรับรู้ปัจจุบันการของตัวเราเองนะครับ นะเห็นว่าได้การได้เวลาก็ขอน้อมนำ คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ